ผมเดินผ่านพระรูปนี้ทุกวัน เป็นรูปปั้นของหลวงตาที่ชาวบ้านเคารพศรัทธา ท่านเป็นที่พึ่งของทุกคน ใครๆก็รู้ว่าท่านเมตตา แต่จะมีใครรู้บ้างว่า ก่อนจะเป็นหลวงตา ท่านเคยเป็นนักเลงหัวไม้ ย้อนไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อน แถวนี้เถื่อนมาก ผมยังเด็ก เห็นแต่พี่แกคุมซอย ต่อยตีเป็นว่าเล่น ใครขวางเป็นโดนหมด วันหนึ่ง ผมเห็นแกนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว ข้างศาลาริมน้ำ ผมกล้ากล้ากลัวกลัวเข้าไปถาม เป็นอะไรหรือพี่ ผมถามเสียงสั่น แกเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาแดงก่ำ ไอ้น้อง กูทำคนตาย หลังจากวันนั้น พี่แกก็หายไปพักใหญ่ กลับมาอีกทีก็โกนหัว ห่มผ้าเหลือง ชาวบ้านตกใจกันหมด จากนักเลงกลายเป็นพระได้ยังไง ไม่มีใครรู้ แต่ที่รู้คือ ท่านเปลี่ยนไปเป็นคนละคนจริงๆ หลวงตาช่วยพัฒนาชุมชน สอนธรรมะ เด็กๆท่านก็เมตตา ใครเดือดร้อนท่านยื่นมือเข้าช่วยเสมอ ไม่มีใครคิดว่าอดีตของท่านจะโหดร้ายขนาดนั้น นี่แหละครับ คนเราเปลี่ยนแปลงกันได้เสมอ แม้แต่คนที่ดูเหมือนจะไม่มีวันเปลี่ยน